สวัสดีทุกคนนะครับ ผมแอดมินเพจแปลเที่ยงคืนนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมมีกิจกรรมให้เล่นกันนะครับ คือนี่เลยครับ ผมจะแจกนะครับ รางวัลทั้งหมด สี่ รางวัลด้วยกัน โดยมีมังงะบายสปริงนะครับ ทั้งหมด สอง รางวัลนะครับ เล่มหนึ่งถึงเล่มสอง รางวัลละสองเล่มนะครับ แล้วก็ครับ ดาบพิฆาตอสูรนะครับ เล่มพิเศษเล่มที่ ยี่สิบ พร้อมโปสการ์ดนะครับ แจกทั้งหมด สอง รางวัลนะครับ รวมทั้งหมดเป็น สี่ รางวัล โดยกติกาก็ง่ายๆครับ มาคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ ใต้รูปภาพของรางวัล อย่างเช่น อ่า ตรงนี้เลยนะครับ เอาคอมเมนต์ไว้อย่างนี้นะครับ ใต้ของรางวัลนะครับ โดยคนหนึ่งจะคอมเมนต์กี่รางวัลก็ได้ แต่คอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ต่อหนึ่งรางวัลเท่านั้นครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมาประกาศกิจกรรมไม่เฉยนะครับ ก็มาสนุกกันเยอะๆนะครับ หมดเขตนะครับสำหรับวันหมดเขตวันที่หมดเขตนะครับ กิจกรรมวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ เวลาเที่ยงคืน หมดแล้วหมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องพากย์ก็ไว้ก่อนนะ <laughs> ยังไม่ว่าง แค่นี้แหละครับผมครับ